อ่าสวัสดีครับวันนี้เราก็จะกลับมาพบกับเกมการแข่งขัน Slam Dunk Mobile ของเรานะฮะ ไม่ได้เจอกันนานเลย ฝั่งหนึ่งก็จะมีจุน มีมาคิ มีเซนโด อีกฝั่งก็จะมีลุคาวะอุเอคุสะ แล้วก็ซากุระงินะครับผม เช่นเคยนะฮะ เรามากันที่สนามในสวน สนามนี้เป็นสนามที่ใช้ประจำอยู่แล้ว เริ่มเกมนะครับ jump ball go ซากุระงิ jump ball ได้ ลุคาวะ ลุคาวะได้บอล อุเอคุสะได้บอล อุเอคุสะส่งให้ลุคาวะ ลุคาวะ โอ้โห ลูกนี้สเต็ป สวยงามครับผม ลุคาวะชูดลงไปอย่างสวยงามลูกนี้ เซนโด เซนโดได้บอล มาคิ จุน จุนส่งให้เซนโด เซนโด ทำยังไง fadeaway ไม่ลง ซากุระงิ rebound ไว้ได้ ส่งให้อุเอคุสะ อุเอคุสะส่งให้ซากุระงิ ลุคาวะ ลุคาวะได้บอลขึ้น dunk ลงไปครับผม อ่าฮะ เซนโดเป็นผู้เปิดบอลส่งให้มาคิ มาคิส่งให้เซนโด เซนโด fadeaway ลูกนี้ไม่ลงอีกแล้วครับ ซากุระงิได้บอลส่งให้ลุคาวะ อุเอคุสะขึ้น rebound โดนบล็อกโดยจุน ลุคาวะ อุเอคุสะ ส่งให้ลุคาวะ ลุคาวะ สเต็ปเดิมครับผม ลูกนี้ขึ้น dunk เป็น back dunk นะฮะ ลูกนี้ สวยงาม มาคิทำยังไง ส่งให้เซนโด เซนโดขึ้น layup เป็นการ double cut ลงไปอย่างสวยงามเหมือนกันนะครับเซนโด ซากุระงิเปิดบอลให้อุเอคุสะ ลุคาวะ อุเอคุสะ ลูกนี้ขึ้นรีโดนบล็อกไว้ได้นะ ลุคาวะได้บอล กลับมาที่ลุคาวะอีกทีนึงซากุระงิส่งให้อุเอคุสะ ขึ้นชุดในหัวกะโหลก ชุดลงไปง่ายๆนะครับ มาคิ มาคิทำยังไง ส่งให้จุน ลุคาวะ fadeaway ลูกนี้ไม่ลง จุน rebound ได้ ส่งไปอ้าวโดนตัด แต่ยังได้อยู่ ลูกนี้ โอ้ เซนโดขึ้นไปโดนบล็อกนะครับผม ทำยังไงต่อ ขึ้นอีกรอบนึง โดนลุคาวะบล็อกเหมือนกัน แล้วก็ลูกบอลตอนนี้มาอยู่ที่ลุคาวะ ลุคาวะทำยังไง ส่งให้อุเอคุสะ อุเอคุสะจ่ายให้ลุคาวะ ลุคาวะใช้สเต็ปเดิม ลูกนี้ ลงไปอย่างสวยงามเช่นเคยครับ อ่า สเต็ปของลุคาวะนะเป็น สเต็ปที่ สวยงามนะครับผม สเต็ปนี้ ลูกนี้ ทำยังไงต่อมาคิ จ่ายให้จุน จุนอ้าวโดนตัดบอลไปได้ครับ กุลังิ เวคุสะ จ่ายให้ลุคาวะ ลุคาวะใช้สเต็ปเดิม แต่ลูกนี้ไม่ลงครับผม แต่ซากุงิยัง rebound ไว้ได้ ลูกนี้อุเอคุสะขึ้น layup ลงไปสวยงามครับผม อ่า ตรงนี้อ้าวโดนตัดบอลออกแต่ยังได้อยู่นะฮะมาคิชุด ธรรมดาธรรมดาครับผมลูกนี้ลงไป แต้มห่างกันพอสมควรนะครับเกมนี้ อยู่ซะ ลูกเขาว่า นะลูกนี้ใช้ step back ยิงลงไปง่ายๆครับ ลูกเขาว่า ตามประกบ ลูกนี้เซนโดชุดไม่ลงแต่คว้าบอลไม่ได้ step ไม่ใช่ step back ครับพูดผิดฮะ fadeaway โด fadeaway ลงไปได้อีก ตามมาห่างๆนะครับสิบสี่ต่อหก ลูกเขาว่าเปิด ulti SLAM DUNK ลงไปแล้วครับผม ลูกนี้ยังไงต่อ มาคิโอ้โหลูกนี้ เป็นสเต็ปโหดของมาคินะฮะ ยิงสามแต้มลงไปอย่างสวยงาม ถึงเวลาแล้วครับ ลูคาว่า ซากุระงิ ลูคาว่า ดึง step back หลอกแล้วก็ขึ้น dunk โดนบล็อกครับผม อูเอคุสะขึ้น layup ลงไปง่ายๆครับ ตอนนี้ห่างกันถึงเก้าแต้มเลยนะฮะหรือเปล่าใช่แล้วเก้าแต้ม เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีลูกนี้ซากุระงิบล็อกไว้ได้เซนโดคว้าบอลได้แล้วเปิด ulti slam dunk ลงไป ซากุระงิได้บอลส่งให้เอคุสะคุสะ ดึงเวลาเหมือนเดิม ส่งให้ลูคาว่า ลูคาว่าหลอกหลอกไม่ยิง เอคุสะทำไงขึ้นชุด ไม่ลงครับผมจุน rebound ได้ส่งให้มาคิ มาคิส่งให้จุนจุนส่งให้เซนโดเซนโดหลอกไม่ได้ ลูกนี้มาคิขึ้นชูด ลงไปย้อยๆครับผม เวลาต่อครับผมตอนนี้เวลาเหลือยี่สิบห้าวิเท่านั้น ลูคาว่าทำยังไงเอคุสะ ส่งให้ลูคาว่าลูคาว่าใช้สเต็ปเดิม ยิงลงไปอย่างสวยงาม สเต็ปของลูคาว่านะฮะเป็น แหม ปิดยากอยู่เหมือนกันฮะถ้าเกิดใครไม่รู้ทางลูกนี้อ้าวโดน steal ครับผมเซนโด เพราะว่าล็อก ขึ้น dunk ลงไป น่าจะจบเกมแล้วฮะเกมนี้แปดวินาทีสุดท้ายเซนโดอ้าวโดนไปอีกหนึ่งทียืนเฉย ลูกนี้ลูคาว่าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเข้าไปและก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับผม อ่า ก็เป็นเกมที่ ไม่มีอะไรมากครับ มาเล่นลุคาว่าเอาใจลูกสาวฮะลูกสาวชอบดูลุคาว่าเล่นครับผม เอ่อเกมนี้จบลงไปด้วยชัยชนะของฝ่ายผมเองนะฮะ ยี่สิบสองต่อสิบสาม ก็เป็นเกมที่ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เอ็ม วี พี วันนี้ต้องยกให้กับอุเอคุสะเลยฮะ ในการทำหกแต้ม สาม steal แล้วก็ เจ็ด assist ครับ และตามมาเก็บบอลได้อีกสามที ก็ นานๆจะได้มาทำคลิปทีนะฮะ ชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกัน